ครับสวัสดีครับวันนี้รักสมุนไพรก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมสมุนไพรต้นยอป่านะครับ ยอก็มีด้วยกันหลายชนิดนะครับมียอป่านะครับยอบ้านนะฮะยอทุ่งนะครับยอเครือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสมุนไพรต้นยอป่านะครับ ยอป่าก็จัดอยู่ในสมุนไพรที่ช่วย บำรุงเลือดนะครับบำรุงโลหิตนะครับบำรุงกำลังนะครับแก้ปวดเมื่อย แล้วก็ช่วยรักษาโรคเบาหวานนะครับแก้ลมจุกเสียดนะครับขับลมในกระเพาะ ลดการอักเสบนะครับแก้ไข้นะสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาโดดเด่นนะครับ ส่วนวิธีการใช้ก็ใช้แก่นต้นนะครับ แก่นต้นก็จะมีสีเหลืองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นต้นเล็กนะ ที่เราจะปลูกลงแปลง สมุนไพรเราก็ปลูกไปแล้วประมาณ สองแสน ต้นนะครับส่วนยอป่าก็ปลูกไปแล้วประมาณห้าร้อยต้นได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ก้านะครับเป็นต้นกล้าที่เราจะไปซ่อมแซมส่วนที่ตายลงไปนะครับ ยอป่าก็เป็น ต้นไม้ทนแล้งนะครับปลูกที่แห้งแล้งหรือที่ดินทามดินเหนียวดินทรายก็สามารถปลูกได้หมดเลยนะครับ เราจะให้ชมเรือนยอดนะครับ ผลเขาก็จะคล้ายๆกับผลยอบ้านนะครับขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะฮะ นี่ครับลักษณะใบก็จะมีขนกำหยี่แบบนี้นะครับ สุภาพสตรีที่หลังจากการคลอดบุตรนะครับก็สามารถนำไปเข้าตำรับยาได้นะครับโดยใช้แก่นต้นหรือรากนะครับ นำไปต้มน้ำดื่มรับประทานก็จะช่วยบำรุงเลือดนะครับช่วยเพิ่มน้ำนมนะฮะขับน้ำคาวปลาแล้วก็ทำให้มดลูกเข้าอู่ไวทำให้มีกำลังนะครับ คนโบราณก็จะเรียกอุ้มลูกดูหนังนะครับ ความหมายก็คือ สุภาพสตรีที่คลอดลูกใหม่นะครับก็สามารถต้มกินตอนเย็นก็สามารถอุ้มลูกไปดูหนังได้เลยนะครับโดยมีกำลังวังชานะครับ นะขับน้ำเข้าปลานะ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ช่วยรักษาเบาหวานครับลดการอักเสบแก้ไข้นะครับ ช่วยขับลมในกระเพาะแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อนะครับ นี่ก็ไปปลูกได้แล้วนะครับ ต้นนี้ อันนี้จะเป็น เง่านะที่เราขุดขึ้นจากดินแล้วก็นำไปปลูกลงแปลงนะครับ ส่วนใกล้ๆกันก็จะเป็นตะโกนา ตัวนี้ก็จะเป็นตะโกนาที่ขุดล้อม ตะโกนาถ้าเรา ขุดแล้วถอนเง่าขึ้นมานะครับจะติดยากนะครับแต่ถ้าเราขุดล้อมเล็กๆนะฮะกระถางประมาณขนาดนี้นะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกลงแปลงได้เลยนะครับจะแตกยอดเนี่ยนี่ประมาณ เดือนหนึ่งครับแตกยอดแล้วนะครับก็จะปลูกลงแปลงคู่กับยอป่า ตะโกนาก็เป็นสมุนไพรที่บำรุงกำลังนะครับบำรุงท่านชายนะครับ แล้วก็ช่วย รักษาโรคเบาหวานนะครับลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยาขับปัสสาวะนะครับแก้นิ่วแก้ไตได้นะครับสมุนไพรตัวนี้ ตะโกนาก็รสชาติจืดนะครับเนื้อในก็จะเป็นสีขาวนะใช้แก่นต้นเหมือนกันนะครับนี่ลักษณะใบของ ตะโกนานะครับ ตัวนี้จะเป็นตะโกนา ส่วนถ้าตะโกป่าก็จะใหญ่นะครับ ใหญ่กว่านี้อันนี้เป็นตะโกนา ลำต้นก็จะไม่ใหญ่เหมือนตะโกป่านะครับ ใบก็จะเล็กกว่ากันนะครับ ต้นยอป่า ต้นใหญ่ๆนี้ก็สามารถ ขุดมาปลูกได้นะครับ ติดง่ายนะครับยอป่า ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปทำการปลูกลงแปลงใหญ่กันนะครับ เนี่ยนี่มีชมเรือนยอดนะครับ สวยงามมาก ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ ยอป่า โอเคครับ สวัสดีครับ